เราอยู่หมวดธุรกรรมทำอาหารห้ามเบอร์กันนะ
โดยกัมพูชาก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
หอมจังเลย ดูสิวันนี้ของโปรดของพ่อเลยนะ
มากินข้าวพ่อ เอ้า กินเยอะๆจะได้แข็งแรง
นะฮะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันหนักที่สุดแล้วมันมาตกในหมู่บ้าน
โอเค
หน้าวิ่ง
ไปก่อนนะพ่อ
ไปเถอะ โชคดีมีชัย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวป้าจะดูแลพ่อให้นะลูกนะ
รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อลูกเด้อ ดูแลเจ้าของดีๆเด้อกาเด้อ อยู่หันก็กินข้าวหลายๆเด้อลูกสิได้มีแห้งเด้อ
กูละแม่
คิดถึงแม่เนาะ
พ่อครับ
ทหารใหม่รวม จัดแถว สวัสดี ตอนเช้า น้องๆทหารใหม่ทุกนาย วันนี้ เป็นก้าวแรก ในรั้ว
นายชื่ออะไร
ของกองทัพบก เป็นการเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย นายชื่ออะไร
ที่สำคัญ
ฮะ ชื่อรัก เออเออแปลกเลยว่ะ ส่วนกูชื่อกล้า
ไอ้สองคนนั้นน่ะ คุยอะไรกัน เวลาผมพูด ห้ามคนในแถวทุกคนทราบ ตบฉาก สองฉาก สามฉาก เป็นไรแล้ว ทำไมทำหน้าตายแบบนั้น เอา รีบกิน มีภารกิจต้องทำอีกเยอะ เชิญท่านประธาน
แลกกันกูไม่ชอบกินไข่พะโล้
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไอ้หลัก มึงอยากเป็นเชฟเหรอวะ แต่กูไม่ค่อยเห็นมึงกินข้าวเลยนะเว้ย
ข้าวรสชาติเหี้ยขนาดเนี้ยใครจะกินลงวะ
ว่าข้าวมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย อย่างน้อยก็อิ่มท้องเหรอวะ ตอนเด็กๆกูจำได้ว่า วันวันยังแต่ลวกผัก บางก็แกงหน่อไม้ แม่ก็เลยพากูมาอยู่ที่กรุงเทพ หวังให้กูอยู่ดีกินดี โตมาจะได้แข็งแรงเหมือนคนอื่นเขา แต่แม่งก็แดกของเดิมๆอยู่ดีวะ
แล้วมึงไม่เบื่อบ้างเหรอวะ กินแต่ของเดิมๆอ่ะ
เบื่อดิ เบื่อมากด้วย แต่แม่กูเขาก็ตั้งใจทำให้กูกินทุกวัน กูมีสิทธิ์เบื่อได้เหรอวะ ในเมื่อเขาตั้งใจทำให้เรากิน มันก็แปลว่าอาหารมันมีคุณค่ามากพอที่กินละมั้ง ไม่รู้ว่ะ ถ้ากูได้ไปชายแดนจริง กูคงคิดถึงข้าวที่นี่ว่ะ มานี่ ไปไหน ส่งมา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  ส่งมาส่งมา
รายงานจากหน่วยลาดตระเวน ขณะนี้มีการปะทะกับข้าศึกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเวลา สิบเจ็ด สิบสาม ขอให้พลทหารทุกนายปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด และอย่าตื่นตระหนก ย้ำ นี่คือสถานการณ์จริง ไม่ใช่การฝึกซ้อม จบครับ
ทุกคนฟังผมนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้แล้ว ขอให้ทุกคนช่วยกันห่อข้าวที่เราจะส่งไปให้เพื่อนทหารเราที่อยู่ตรงชายแดน ทุกคนตาม
ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากปะทะกันต่อเนื่องทำให้กระสุนปืนใหญ่เข้ามาตกบริเวณชุมชน
เช้านี้ มีเรื่องชี้แจงไม่มาก แต่ก่อนอื่น ขอให้ทุกคน ยืนสงบนิ่ง ให้กับเพื่อนทหารเรา ที่เสียชีวิต จากการปฏิบัติภารกิจณชายแดน รายชื่อต่อไปนี้ คือผู้เสียสละ เพื่อชาติ ขอสดุดี วีรชน ทหารกล้า ที่อุทิศเพื่อชาติ และประชาชน
มีใครที่นี่ชื่อนารักไหมครับ
ครับ
ตอนเด็กๆกูจำได้ว่า วันวันนี้แต่ลวกผัก บางก็แกงหน่อไม้ ในเมื่อเขาตั้งใจทำให้เรากิน มันก็แปลว่าอาหารมันมีคุณค่ามากพอที่กินละมั้ง
พี่คะ อร่อยจังเลย หนูขอเพิ่มได้ไหมคะ
ได้สิครับ เอา ทานเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ก็มาถึง วันที่ผมเข้าใจความหมายของคำว่ารสชาติ อย่างแท้จริง